Can do.
เจิมค่ะ เจิม skin Capheny นะคะ อ๋อ เป็น skin ที่ได้มาจากออม valor pass ค่ะ เลเวลหกสิบนะคะ ได้สักทีหย่อย นานมาก ก็เป็น skin แบบว่าแนวแบบไซไฟนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ดูแบบว่าโก้เก๋โลกอนาคตนะคะ ทำไมพอมาอยู่ในเกม skin มันดูแบบว่าเฉยๆจังเลยอะเธอ มันดูไม่ค่อยมี
Take care of your weapon,
สีสันเดี๋ยวก่อนนะยิงอีนี่ก่อน
and your weapon takes care of you.
ยิงอีนี่ก่อน อืม ไปไหนไปไหน โอ้ยเธอเห็นอะไรไหม อะไรพุ่งมา อะไรพุ่งมา คล้ายๆกระสุนพระราชทาน โอ้ยนี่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 จะโดดอีนี่จะโดด ยิงนะทำไมเกาะมันเยอะจังทำไมเกาะมันเยอะจัง ยิงนะ ฉันยิงนะ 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 มันจะปล่อยกระสุนพระราชทานเลย อุ้ย เดี๋ยวโดนกระสุนพระราชทานเฉี่ยวหัวไป ไม่เอา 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 อุ้ยตรงนั้นทำอะไรอ่ะ มาแล้ว มายิง ยิงต่อผู้ร้าย ยิงต่อผู้ร้าย มันจะตายแล้วไม่จะตายแล้วมันอยู่ในกล้วย มันอยู่ในกล้วย ยิงมัน ไป ไป ตีมัน มันจะตายแล้ว เออ หน้าไหม้ไปค่ะ
Losers don't have any say.
โอ้ยมันบิน มันบิน มันไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวบินค่ะ ไม่อยากโดนลมตดค่ะ ไม่เอาค่ะ ยิงก่อนค่ะ ยิงนก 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 ยิงนก
My weapons need as much care as my skin.
โอ๊ย เอ๊ะ พระราชทานมาเก่งจังเลย เดี๋ยวเถอะ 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 นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะให้ของสมน้ำหน้าคุณ เอาของสมน้ำหน้าคุณไหมคะ แป๊บหนึ่ง ยิงก่อนค่ะ ยิงก่อนค่ะ ยิงป้อมมันค่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออีนี่ อีนี่ อีนี่จำรบตึง อีนี่จำรบตึง นี่แน่ฉันก็มีกระสุนค่ะ เอาไปค่ะ ของสมน้ำหน้าคุณ
An enemy has been defeated.
โอ้ เก็บขี้หมาก่อน เก็บขี้หมาก่อน ขี้อะไรอยู่แถวนี้ ขี้อะไรอยู่แถวนี้ อืม เก็บขี้แล้วค่ะ มายิงก่อน ค่ะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ยิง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 
My blade.
โอเค เคลียร์คีปก่อน อุ้ยโอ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 ้ยหน่อยแน่นางจะพระราชทานกระสุนมาให้เราอีกแล้ว นางจะพระราชทานกระสุนมาอีกแล้ว ระวังนะ ระวังนะ
There are many like it,
โอ๊ย ฉันได้กระสุนอีกแล้ว
but this
อุ้ย แจกจ่ายเก่งแล้วกัน โอ้ ปั๊มตี ปั๊มตี นกก่อน นกก่อน อ๋อ อีนี่ยิงไม่หยุดเลย ยิง มันจะมันหายตัวแล้ว มันหายตัวมาแล้ว มันหายตัวมาแล้ว มันอยู่ทางซ้าย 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 ไหนแล้ว มันอยู่ไหนแล้ว มันอยู่ไหน อู้ มากันเต็มเลยค่ะ อู้เด้อเด้อเด้ออ๋อหอยหอยหอยเต็มเลยค่ะ ไอ้ไอ้อย่ายุ่งกับฉัน เอานี่ไปค่ะ กระสุนสมน้ำหน้าคุณ อู้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวโดนกระสุนพระราชทานตุย กลับบ้านกันค่ะ ไม่วับแถวนั้นด้วย เดี๋ยวโดนกระสุนพระราชทานไปแล้วค่ะ น่ากลัวมาก ยิงค่ะยิงยิงโอ๊ย เอ๊ะนั่นยิงแต่ฉันนะไม่ยิงคนอื่นเลยไปยิงลีน่าสิยิงฉันทำไม อืมมันยิงแต่ฉันน่ะ ลำไยอุ้ยอุ้มอยู่ในกล้วยเต็มเลยนะคะ
Take care of your weapon,
มันอยู่ในกล้วยเต็มเลยนะคะ
and your weapon takes care of you.
โอ้ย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 อ่านี่ค่ะฉันยิงนะยิงยิง ยิงหน้าไหม้ไปค่ะหน้าไหม้ไปค่ะ ริอานะคะริอานั่นอีนั่นอีนั่นนี่เนี่ยกระสุนสมน้ำหน้าคนอุ้ย มันรอดนะคะมันรอดมันรอดมันรอด อ๋อไม่กลับบ้านเหรอคะไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านจะมาลงมาเลงอะไรคะ หายไปก่อน
Destroyed a tower.
มาต่อเลยยาวค่ะยาวยาวไป ยาวไปอู้มันมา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 มันหายตัวมามันหายตัวมาถอยก่อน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  ตีฮิปเออตีมังกรตี มังกร
There are many like it, but this one's mine.
อุ้ยตรงนั้นเหมือนมีปลาเค็มตรงนั้นเหมือนมีปลาเค็มอยากได้ปลาเค็มสักหนึ่งอ้าวทำไมตุยทำไมตุยทำไมตุย
An ally has been defeated.
ไอ้ หอยนี่กระสุนเก่งอู้มันจะมารวบตึงใส่ฉันมันจะรวบตึงใส่เอ้ย มันยิงฉันไม่หยุดเลย นี่เนี่ยกระสุนสมน้ำหน้าคน อุ้ยไม่โดนมันจะตุยแล้วอืม นิดเดียวเองอะ กระเลนบนก่อนกระเลนบนก่อน ดึงมันมาดึงมาเออดีมากนี่นะ ยิง ยิงเอามันเอามันเอามันเออโอ้มันเกิดมันเกิดมันเกิดไม่มันเกิดไม่มันเกิดไม่เกิดไม่ไม่ได้แล้วอันนี้อะไรคะมาจากเมืองจีนเหรอคะ
Price you pay for messing with
มาจากเมือง จีนอ่าหรือมาจากเมืองจริงเมืองจีนเมืองจีนกับเมืองจีนไหมคะอีหอยกับอู่ฮั่นไหมคะ เออสวยท่ารถ สวยท่ารถ ต่อไปนี่เลยค่ะจะเน้นใส่คริ อรุณคริมาด้วยแล้วก็ออกของคริอีกนะคะคริรัวๆ เป็นคนตลกนะคะคิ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  มุกอะไรกันนี่
Your team has destroyed a tower. Need as much care as my skin.
มังกรเล็ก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  โอเคโอ้ยอีนี่ไม่ตีอีนี่ไม่ตีอีนี่ไม่ตี โอ้ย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 ยิงนะคะแม่ยิงนะอืมยิงป้อมก่อนยิงป้อม อู้มันจะมารวบตึงโอ้ยมันจะมาบินมันจะมาบินจะบงจะบินอะไรกับเพอเจอร์ค่ะ รู้นะจะบินนะ เดี๋ยวรอตีป้อมกลางก่อน อ่าตอนนั้นตบกันเหรอคะอ่าฉันไม่ยุ่งด้วยนะคะจะตีป้อมกลางเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน มาพร้อมค่ะ พร้อม กระสุนสมน้ำหน้าคนเอาไปกินอ๋ออ๋อหมดแล้วเหรอตุยกันหมดแล้วเหรอ แม่ยิงไม่กี่ดอกเองตุยกันแล้ว ตีกบค่ะอบใส่ไม้อ่ะอบใส่ไม้ โอ้ดีเนี่ยมาบินอีเนี่ยมันจะไม่บินว้ายว้ายมันบินแล้วมันบินมันจะบินแล้วกดก่อให้หน่อยขอบคุณค่ะอุ้ยอีนั่นมันจะบินนะคะอีนั่นมันบินนะคะ ดีอาจสวยไม่พอเอากระสุนสมน้ำหน้าคนไปกินไอ้ไอ้ไอ้มันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้วอุ้ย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 อย่าตุยแล้วอย่าตุยแล้วมันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้วไอ้ฉันก็จะตุยอุ้ยป้อมตีป้อมตีป้อมตีกล้วยป้อมตีกล้วยเออไปแล้วค่ะอีหอยเดี๋ยวตุยป้อมตีกล้วยกล้วยเจ็บมากกล้วยบาดเจ็บ อุ้ยเรามาหาตัวบุคคลในตำนานดีกว่านี่นี่นี่วีโรบุคคลในตำนานจะไปไหนคะบุคคล อุ้ยบุคคลจะเกิดเหรอคะบุคคล ตัวในตำนานนะคะชาติหนึ่งจะเจอคนหยิบมาเล่น มามังกรเล็กไอ้มังกรใหญ่ งงไปหมด
Weapons need as much care as my skin.
จะว่าไป skin ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เธอว่าไหมฉันรู้สึกเฉยๆกับ skin นี้มากเลย หย่อยเวลหกสิบอู้อะไรมาข้างหลังไอ้นี่เดี๋ยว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 ลิอาดนะคะลิอาด ฉันกลัวอีนั่นบินมากเลยอ่ะไม่เอาเดี๋ยวตุย ไปเคลียร์ creep เล่นบนก่อนนะคะ อุ้ยโอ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 ้ยกระสุนพระราชทานเดี๋ยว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 ต้องเจอกระสุนสมน้ำหน้าคุณก่อนก่อนเจอกันเจอกันรู้นะว่าอยู่แถวเนี้ยรู้นะว่าอยู่แถวเนี้ย มายิงยิงอะไรอะรู้นะ ไหนไปดูซิไปดูซิอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่ามีหน้าไปดูซิมันอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เอาน้องไปเลนกลางแล้วอ๋อ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
อุ้ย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 มาเต็มเลยมาเต็มเลยโอ้ยมันบินมาแล้วมันจะบินว้ายมันบินมันบินมันบินเลย
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ
อืมขอยิงหน่อยอืมโอ้ยติดคือโอ้ยติดคือไอ้ใครเอาคือมันตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย ติดคือแล้วเห็นไหม โอ้ยอีนั่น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 โอ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว แน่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 หายตัวเก่งจะบินเหรอจะบินไม่มีวันได้บินเป็นไปไม่ได้อุ้ยนี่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  หน้าไม่ไปค่ะ หน้าไม่ไปค่ะขอคืนนะคะฉันว่าจะไม่ตายเลยนะคะอีหอยหล่อนทำให้ฉันเป็นบุคคลที่มีราคีมัวหมอง แย่มากดูสิสิบหนึ่งลอย อืมแป๊บนึงนะคะ ไป ต่อ ตีนี่ก่อนอืมไปจบเลยไปจบไปจบแล้วต้องจบแล้วต้องจบแล้ว อะไรคะอะไรคะอะไรคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนางนางเลงกระสุนพระราชทานนะคะ นี่ ทำไม อืมมองหน้านะคะมองหน้าตีป้อมนะคะจบไม่สนใจแล้วคนตีป้อมเท่านั้นไม่ตีคน สวยท่าเลิศ น่าสวยท่าเลิศสุด เอ็ม วี พี ด้วยสวยท่าเลิศสุดเหรียญทองแครี เนาะ นี่ตายหนึ่งเลยว่าจะไม่ตุยซะแล้วนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมอ่ะกดไลค์กันก่อนกระเทยดูแล้วก็ไม่กดไลค์อืมรู้นะยะเย้ตีเลยนี่จะตีให้หมดเลยครับไม่กดไลค์เนี่ย